สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ivy itim tv ค่ะ วันนี้เราจะไปนากันค่ะ
นาที่ไหนคะ
นาบุรีรัมย์ของคุณย่าเรา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่อเมซอนปตทปะทายนะคะ
นะ
เราเออ
ค่ะ
เรามาแวะ แวะทำอะไรคะเนี่ย
แวะเดินเล่นค่ะแล้วก็ เข้าห้องน้ำแล้วก็ทุกคนก็ให้ไปซื้อเสบียง
อ๋อค่ะ อ่าไปกันเลยค่ะ ไป
แล้วก็มาถึงตลาดประไทยแล้วนะคะ
เราไปหาเดินซื้อของกินกันเลยค่ะ ไป
แล้วก็มันจะ เรามาขนมกัน โอ้ตลาดนะคะนะอันนี้เขาขายพริกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
พริกผักมะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ ค่ะ หัวหอมเหรอ
ไปเดินต่อไปลูก ต้นหอม
แล้วก็บางร้านนะคะก็ที่เมื่อกี้เราเจอมันก็ตามไปหมดเพราะว่า ร้านเปิดร้านเปิดร้านกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านขายผ้านะคะนี่ค่ะ กระโปรงชุดอย่างนี้เป็นชุดปัจจุบัน
ปลาทูอะไรปลานิล ปลานิลปลาช่อนเห็นไหม
นะคะ
อันนี้ร้านอะไรคะ
อันนี้ร้าน ไก่ย่างค่ะ
น้องไอ้น้องไอติมจะกินอะไรเนี่ยน้องไอติม
ไข่ย่างนะคะไข่ย่าง
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง
มีปลาอะไรน่ะ ปลาดุกปลาดุกอะไร
ปลาดุกทอด
ปลาดุกย่าง
อะไรย่างหมดเลยเนี่ย
เออย่างหมดเลยปีกไก่ไม่เห็นเลยน่ะ ไอวี่จะกินอะไรคะวันนี้
เอาปีกไก่อันไหนเลือกเอา
ไข่ปิ้ง
นี่ไข่ปิ้งนะคะแล้วก็
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้งไก่ปิ้ง
อืม
ปิ้งหมดเลยค่ะ
อันนั้นอะไรตับ
ตับปิ้งเหรอเนี่ย
อืมตับปิ้ง
เนื้อใหญ่มาก
ค่ะ
อันนี้อะไร
ถือดีๆลูกเดี๋ยวมันจะร่วง
นี่คืออะไรอ่ะ
ตับปิ้งค่ะตับย่าง
ตับปิ้งนะคะอ๋อตับย่าง
อืมอืมตับย่างนี
อุ้ยนั่น่มือนั่นมือ ไม่รู้ค่ะหลังจากนี้เราก็จะเข้านากันแล้วนะคะไปกันค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถกันก่อนนะคะ
อืม อืม
มา นี่ค่ะ
ปลานี้เอามาจากไหนคะ
อันนี้ซื้อมาจากตลาด
ตลาดอะไรคะ
ตลาด
ปลาอะไร
ปะ ปะไทย ปะไทยหรือปะไทยนั่นแหละโอ๊ยเหมือนกันนั่นแหละ
อ่า ปะทายค่ะไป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 ปู
ปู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 
ระวังตกน้ำนะ ตอนแรกไอ้วี่นึกว่าจะปลามาทำอะไรนะ
ก็จะเอาปลามาทอด
<laughs> อ่ เอามือสิลูกเอามือ นั่นแหละ ปล่อยลงไปลูกปล่อยลงไปจับเลยก็ได้เออนั่นแหละจับเลยจับเลย จับเลยเดี๋ยวคนจับไปกินอีก จับเลยจับทั้งตัวนั่นแหละเออแล้วก็เออ ไปหมดยัง หมดยัง
ยังไง
ไป
ชอบจับแต่ตอนนั้น
ขึ้นไปเดี๋ยวล่นน้ำ
ตอนนั้นเด็กๆไปจับปลาไหลด้วยมันลื่นมากเลยค่ะทุกคน
โอ้
ดูไหมคะ
อันนี้พาไปดูพาเพื่อนไปดูน้ำก่อน พาไปดูน้ำไปเดินไป นี่แม่น้ำอะไรนะพ่อ
แม่น้ำเพชรเกษมสิบบาท
ลำตะลำลำกระแทด อ่ะ ลำกระแทดนะครับอันนี้ลำกระแทดนี่เดินไปอีกพี่เดินไป
เลย
เต็มเลยน้ำเต็มเลยเห็นไหม อ่ะพี่มาดู จากปกติน้ำไม่มีเลยนะครับ ดูไอ้พี่
ค่ะ แล้วก็คือ
นู่น โอ้
ฝนตกเลย
นู่น เต็มหมดเลยน้ำท่วม ดูฝั่งนู้นนู่นอ่ะให้ดูฝั่งนู้นด้วย
ต้อง
อืม
อากาศดีมากเลยค่ะแต่แดดร้อน
อ่าไหนอากาศดีมากเลยไหมคะ
ค่ะ โอ้เขาก็ถ่ายรูปแล้วก็มาถึงนาย่ากันแล้วนะคะนี่
โอ้นาย่าออกรวงข้าวยัง
ออกรวงข้าวอย่างเนี่ย
ยังออกยังยัง
ยังยังค่ะ นี่คะ
เดือนหน้าเดือนหน้า
หันไปดูฝั่งพอสก่อนน้ำ
เออ เดือนหน้าเดือนหน้า
เดินหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้าข้าวจะออก อ้าวถ่ายดิ
ไปพี่พาไปเดินไปเดินไปกับปู่เดินไปเลย
โอ้ทุกคนคะมาแล้วนะ
เบิ้งจึงไม่ได้เดี๋ยวไปเบิ้งเหนือ
โอ้ทุกคนดูน้ำฟองสิ
ถ่ายเหนือ
น้ำคลองน้ำมันเยอะน้ำมันท่วมสิ
โอ้
ไปเดินตามย่าไป
ขอ
ข้าวดูข้าว
ข้าวนะ
ย่าบอกว่าข้าวไม่มีที่ไหนข้าวเต็มทุ่งหมด
ปีนี้เขา
เออ
ไอ้วี่เนี่ย ต้นไม้ตายไปเลยวะปลูกไว้ โอ้
น้ำห้อง
เออ ปีนี้มีเขาโอ้
น้ำห้อง
อ้าวมีเขาอีหลีน่ะ ไอ้มาดักรอบเอาไว้แล้ว มันไม่เป็นเขาแกเรียนบ้าน
มีป่าจะซื้อบ่
โอ้ ตอนที่น้ำท่วมนี้เรามาเข้าอย่างนี้แหละ ตอนที่เราวิ่งมาจากนู่นนะนะ
เหรอ
ที่ที่ฟ้าเปรี้ยงๆเราวิ่งกลับเนี่ย
คน
อ๋อ
ปีนั้นอ่ะ
โอ้ยทุกคนดูสิใครลงไปจุ่มจุบเลยนะ
อืม
มาค่ะงั้นเรากลับดีกว่าค่ะแดดร้อนค่ะ
ข้าวเยอะไหมคะปีนี้
เยอะมากเลยค่ะ น้ำท่วม ยายบอกว่าโอ๊ยมันไม่ถึงหรอกนะมันไม่ถึงหรอกที่แท้ถึงเสร็จแล้วเราก็มาเติมพลังกันกันนะคะ
ค่ะ
บ่เคยเห็นเขาสิเฮียยายหอก็เห็น แม่แน่นแม่เอ้ยดีจังเลยเออ
อะไรเราก็เข้า
มันไม่เห็นเขาเนี่ยเฮ็ดมาสิบปีแต่จะพูด
ทุกคนอะไรกันไหม
อร่อยค่ะ
หรอแน่นก็ได้
ทุกคนสามคนอะไรกันไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
ที่แรกห่างๆ ที่แรกห่างๆแบบมันขึ้นมันโอ้
อร่อยมากนะคะ
มันได้น้ำเนาะยายเนาะ
นี่ค่ะ งานยากอ่ะไม่ว่าว่ามีกี่ไร่นะคะแต่
ได้น้ำ
เติมพลังงานเสร็จใช่ไหมคะเราจะพาไปอีกไร่หนึ่งค่ะ
อีกที่หนึ่งอยู่ที่ไหนบ้านส้มปล่อย
ต้องไป
เอาที่ระวังไป เร็วไปเร็วติมเร็วทีวีไปนู่นแล้ววิ่งทีเตรียม เร็ว ให้ติมไม่วิ่งอ่ะวิ่งไปวิ่งกับพี่พี่นู่น
อีกแล้วไปกันอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว ไปวิ่งไป
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เดี๋ยวพอแบบ นะคะทุกคนค่ะดูนี่นะน้องๆจะตกใจมากคนที่เข้ามาดู ใครที่เป็นพี่ก็ขอโทษด้วย
โอ้โห
นี่ เห็นนะคะ
มันเป็นหลุม
พอโอมาถ่ายใกล้ๆ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นะคะนี่ค่ะ
เอาไว้เลี้ยงปลาปะเนี่ย หืม
ใครขุดไว้มันพ่อโอจ๋า
ดินมันซุดลูก
มันอาจจะดินน่ะนะ ฝนมันแรงใช่ไหม พายุก็เข้าอ่ะนะ อารมณ์มันก็ น้ำมันก็ผุดผุดมันทำให้รูมันแตกนะมันก็ไหลไหล แล้วก็ เขาอะก็มาทำดินจากทรายอะไรเงี้ยวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยกว้างจัง
อันนี้นาที่ไหนคะบ้านไซอะไรคะ
บ้านไทรทองค่ะ
ค่ะ ข้าวเยอะไหมคะเนี่ย
ข้าวเยอะมากเลยค่ะเขียวปู่ดู
ไหนไหนเรียกย่าสิย่าอยู่ไหนทางขวา
ย่า อยู่ไหน
นู่นนู่น
อ๋อย่าอยู่นู่นเราว่ายน้ำกันดีกว่า
อ่ะเรียกย่าสิ อ่ะเรียกย่าสิ
ย่า
เออ เอามาแล้วใครมา
ฟังมา
ใครมา ใครมาวะ
ฟังค่ะ
ใครมาวะ
ฟัง
มาแล้วโอ้โห นี
น้อง่ตึง
ไปวิ่งเล่นกับน้อง
นมหนู
นมอยู่นู่น
ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
ฝากอะไรนะคะ
ฝาก กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ